นี่นะครับชุดที่2นะครับชุดที่2เราจะวนซ้ายนะครับนับไป1 2 3คอยแล้วก็1 2 3 4 5 6ลง1 6นะครับ รูดมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอาแบบฟอร์มมาวัดดึงมาปุ๊บ คล้องปั๊บโป้งเกี่ยวปุ๊บแล้วก็พันเลยครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมจะวนขวาแล้วผมจะพลิกเอานะครับ11 2 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22เพราะว่าเราวนขวาเราจะถนัดนะครับต่อไปเราจะพลิกคอยให้มันเป็นบนซ้ายนะครับ ถ้าอย่างนี้มันจะบนขวาใช่ไหมครับเราพลิกมาแบบนี้นะครับพลิกขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ มันจะกลายเป็น เห็นไหมบนซ้ายนะครับกลายเป็นออกมาแบบนี้นะครับ แล้วแต่ใครถนัดก็วนซ้ายเอาก็ได้นะครับ วนขวาแล้วก็มาวนซ้าย ชุดแรกนี่วนขวาชุดที่สองนี่วนซ้ายนะครับ คือเราจะวนแบบไม่ตัดต่อนะครับ นี่นะครับมาดูวิธีวนนะครับ ตัวนี้พันขวาได้3คอยใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็วนมานี่นะครับ เราจะวนขวาแล้วก็เราก็พลิกคอยให้มันเป็นวนซ้ายนะครับนี่ มันจะเป็นวนซ้ายนะครับตัวนี้วนขวาชุดแรก แล้วก็ชุดที่2ก็จะวนซ้ายนะครับผม เราก็พันให้ครบจนครบ3คอยแล้วค่อยมาดูกันนะครับ นี่นะครับพันเสร็จเราก็จะได้มา2ชุดอย่างนี้นะครับชุดหนึ่งบนขวานะครับชุดหนึ่งบนซ้ายนะครับ นี่นะครับพันชุดที่3นะครับหลังจากที่เราวน ซ้ายตัวนี้เสร็จนะครับเสร็จแล้วก็ ชุดที่3เราจะวนขวานะครับ วนขวาจนครบ3คอยนะครับ มอเตอร์3แรงซิงเกิลเฟสพันออกมาก็จะได้แบบนี้นะครับ run นะครับผมวนขวานะครับ3คอยแล้วก็วนซ้าย3คอยแล้วก็มาวนขวา3คอยแล้วก็มาวนซ้ายอีก3คอยนะครับทั้งหมด4มุมนะครับผม ก็เหมือนกับเราต่ออนุกรมนั่นแหละครับเราจะวนขวาเลยก็ได้นะครับวนขวาหมดแล้วก็เอาหางหางต่อหัวหัวต่อกันหางหางต่อกันนะครับผม นี่นะครับสตาร์ทชุดแรกนะครับชุดแรกเราจะวนขวา2คอยนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปวนซ้ายอีก2คอยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตัดนะครับชักปลายออกไปข้างหลังนะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาเริ่มต้นใหม่นะครับวนขวาเอาต้นไปข้างหลังนะครับวนขวาแล้วก็มาวนซ้ายนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นปลายกับต้นนะครับตัวนี้นะครับส่วนปลายกับต้นฝั่งโน้นก็จะออกไปเข้าสวิตช์นะครับห้าทองขาวนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราพันสตาร์ทนะครับได้ชุดที่ 1 ชุดที่2นะครับชุดที่ 2 ชุดที่ 1 นี่วนขวาชุดที่ 2 นี่วนซ้ายนะครับ ช่วงที่วนซ้ายมาสุดนะครับสุดปลายนี้ให้เราชักตัดแล้วก็ชักออกไปข้างหลังนะครับตัวนี้ปกติแล้วมันจะวนมาอย่างนี้นะครับจะวนมาแล้วก็จะวนมาขวาอีกรอบหนึ่งช่วงจะวนมาขวานะครับแล้วตัดก็คือเอาออกไปไว้ข้างหลังนะครับผมเพื่อที่จะไปเข้าสวิตช์นะครับสวิตช์หน้าทองขาวต่อไปเราก็เริ่มต้นใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่ชุดที่3นะครับ ต้นระหว่างเราวนขวานะครับเราก็จะดึงชักออกไปข้างหลังเหมือนกันนะครับผม ครับมอเตอร์3แรงลงรันลงสตาร์ทเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับสตาร์ทนี่ก็จะลงแบบ2คอยวนขวานะครับแล้วก็วนซ้ายอีก2คอยแล้วก็ชักไปข้างหลังนะครับผมตัดแล้วก็ชักไปนะครับส่วนเริ่มต้นใหม่ชุดที่3นี่ก็ชักไปไว้ข้างหลังนะครับต้นนะครับแล้วก็วนขวานะครับ2คอยแล้วก็มาวนซ้าย2คอยนะครับก็จะออกมาเป็น ต้นกับปลายนะครับส่วนข้างหลังก็จะออกเป็น ต้นกับปลายเหมือนกันนะครับผมชักออกไปใส่สวิตช์นะครับ